สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนาวินค่ะ วันนี้จะพามาชมรถหล่อๆคันนี้ค่ะ เป็นรุ่น Wildtrak นะคะ เป็นรุ่นท็อปเลย เป็นขับเคลื่อนสองล้อราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน เป็นรถสีเหลืองค่ะ ใส่ชุดเหล็กรอบคัน ใส่ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว และจัดทรงยก สอง นิ้วด้วยค่ะ คันนี้แต่งหล่อขนาดไหน เดี๋ยวส้มจี๊ดจะพามารีวิวมาดูกันทั้งคันเลยนะคะ ว่าเราเสริมหล่ออะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ สกู๊ปด้านบนนะคะนี่ใส่สกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ สีเดียวกับตัวรถตัดกับตัวสีดำด้านค่ะทำเป็นรูปม้ามัสแตงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกรูปทรงได้เลยนะคะ สั่งงานสีได้ด้วยชอบแบบไหนก็บอกได้เลยค่ะ กระจังหน้า Ford Ford นะคะ สีดำตัดขอบเหลืองเพิ่มไฟ แอล อี ดี สามจุดหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ เลือกสีได้อีกเช่นกันค่ะครอบไฟหน้าใส่ครอบไฟหน้าสีดำค่ะ ตัวไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นตัวทรง C-clamp ไฟวิ่งตอนกลางวันนะคะ ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยไฟตัววิ่งกลางวันก็จะ drop ให้ด้วยเพื่อให้เห็นไฟเลี้ยวที่เด่นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ Multi Reflector ค่ะ ไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกนะคะ จะถูกย้ายมาอยู่ในชุดกันชนด้านหน้าเป็นชุดเหล็ก Hamer นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ซีรีส์ตรงรุ่นนะคะ กับ Next Gen Ranger Wildtrak เลยนะคะ หล่อมากๆนะคะ คันนี้ก็เท่มากนะคะ บอกเลยนะคะ ใส่ตัวหูนะคะ ด้านหน้าเป็นสีแดงแบบนี้ แผ่นปิดใต้ท้องนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้ด้วยนะคะ มีห่วงที่สามารถจะลากจูงได้นะคะ ตัวห่วงสีดำนี้จะเป็นห่วงเดิมของตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดใหม่ที่มาในชุดงานเหล็ก Hamer นะคะ ถ้าตัวรถเขามีเซ็นเซอร์นะคะ ตัวชุดกันชนเขาก็จะทำมารับให้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์หน้ารถนะคะ ด้านข้างตัวรถค่ะ ใส่คิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นแบบหมดเงินค่ะ ตัวรถเนี่ยตัวนี้ชิ้นงานนะคะทำเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็โช้คนะคะ โช้คอัพเป็นโช้คอัพเดิมที่ได้มาจากโรงงานนะคะ เป็นโช้คอัพ monotube สองจุดศูนย์ นะคะ แล้วก็ปีกนกเป็นปีกนกแบบสองชั้นนะคะ อิสระปีกนกคู่ค่ะ ล้อแม็กใส่ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ลายสวยมากๆเลยค่ะ ลายนี้เท่มากนะ สีดำนะคะ ตัดขอบด้วยงานโครเมียมเลยนะคะ ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ ออฟเซ็ต ลบสิบแปด ค่ะ จับคู่กับยางโอตานินะคะ เป็นยาง all terrain ค่ะ ใส่ซีรีส์ยาง สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ จัดทรงยก สอง นิ้วก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่ก้อนรองนะคะ รองหัวโช้คเข้าไป สอง นิ้วแบบนี้เลย เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ รุ่น Wildtrak ค่ะ เกียร์ สิบ สปีดค่ะ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ กล้องคันนี้จะมีรอบคันเลยนะคะ มีที่กระจังด้านหน้านะคะ แล้วก็มีที่ตัวกระจกข้างนะคะ ถ้าเราล็อกรถนะคะ กระจกก็จะพับให้อัตโนมัติด้วยเช่นกันนะคะ สามารถจะตั้งได้ตั้งค่าได้ที่หน้าจอค่ะ ราวหลังคามาจากโรงงานเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ กันสาดติดตั้งเพิ่มเติมให้ เบ้ารองมือจัดติดตั้งเพิ่มเติมให้ค่ะ ตัวนี้ใส่ตัวครอบมือจับสีดำให้กับลูกค้าด้วยนะคะ นี่สอดมือแบบนี้รถก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัติเลย ตัวกระจกข้างจะมีตัว blind spot ให้กับลูกค้าด้วย สามารถจะเตือนนะคะรถที่มาในมุมอับสายตานั่นเองค่ะ จะแจ้งเตือนที่ตัวกระจกนะคะ บันไดข้างก็เป็นบันไดเหล็ก Hamer นะคะ รุ่น Shadow นะคะ สติกเกอร์ด้านข้างตัวรถสามารถเลือกลวดลายได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลวดลายนะ น่ารักมากๆเลย เป็นไดโนเสาร์นะพ่นไฟแบบนี้นะคะ เท่มากเลยนะคะ ข้างรถก็เขียนคำว่า Ford กับ Ranger แล้วก็เป็นสติกเกอร์ลายคนด้านหลังค่ะ ชุดเหล็ก Hamer นะคะ ตัวนี้เป็นบาร์เหล็ก Hamer ค่ะ เป็นทรงแบบรังผึ้งนะคะ แล้วก็กระบะ liner เนี่ยจะมาจากโรงงานเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ กระบะท้ายลึก ห้าร้อยสี่สิบมิลลิเมตรค่ะ มีตัวชาร์จไฟนะคะ ท้ายกระบะให้กับลูกค้าด้วย และก็มีตัวครอบนะคะ ท้ายกระบะนะสำหรับรุ่น Wildtrak เนี่ยปกติเขาจะมี sport bar มาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เนื่องจากว่าเราถอดตัว sport bar ออกแล้วใส่ชุดเหล็ก ฉะนั้นก็ต้องใส่ตัวชุดครอบนะคะ ขอบกระบะด้านข้างเข้าไปด้วยเพื่อก่อนที่เราจะติดตั้งงานชุดบาร์เหล็กตัวนี้นะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนนั่นเองค่ะ ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายของรุ่น Bi-Turbo นะคะ ก็จะมีตัวเขาเรียกว่า Blind Spot Radar ด้วยนะคะ ช่วยตรวจจับนะคะ วัตถุคนรถนะคะที่มาในด้านหลัง เวลาเราถอยหลังเนี่ยถ้ามีรถหรือมีคนมาในด้านหลังเขาก็จะส่งสัญญาณเตือนด้วยนะคะ บันไดข้างนะคะ ก็จะมีเหยียบขึ้นลงทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ขึ้นลงได้สองฝั่งเลยเพื่อหยิบสัมภาระด้านท้ายตัวรถค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ข้อไฟใส่ครบเรียบร้อยเลยนะคะ มาเสริมความหล่อด้วยข้อฝาท้าย Ford Ford สีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีเหลืองแบบนี้มือจับอยู่ด้านบนนะคะ มีตัวล็อกฝาท้ายให้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ใช้กุญแจล็อกได้นะคะ ป้องกันของบางทีเราขนของด้านหลังเยอะๆนะคะ หรือว่าบรรทุกหนักๆอาจจะกลัวว่าฝาท้ายจะเปิดเองอะไรเงี้ยก็สามารถล็อกได้อีกหนึ่งชั้น ตัวกล้องโลโก้นะคะ มาจากโรงงาน เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยก็จะเห็นภาพขึ้นที่หน้าจอแล้วก็ภาพชัดมากๆค่ะ กันชนท้ายใส่กันชนท้ายเหล็ก Hamer นะคะ ซีรีส์ตรงล้นนะคะ แล้วก็มีห่วงลากจูงสีแดงเซ็นเซอร์มาในชุดชายกันชนเลยนะคะ สังเกตเลยคะตัวชุดกันชนเขาเนี่ยจะโอบรับกับตัวรถพอดีเลยนะคะ มิติของตัวรถเข้ากันดีมากๆเลย ช่วงล่างของตัวรถคันนี้ค่ะ นี่คันนี้นะคะก็จะใส่ก้อนรองนะคะ รองใต้แหนบนะคะ ตัวรถเป็นแบบแชสซีนะคะแหนบซ้อนกันสี่แผ่นนะคะ แล้วก็โช้คอัพเป็น monotube นะคะ อยู่นอกตัวแชสซีของตัวรถนะคะ ฐานล้อขยายกว้างขึ้น ห้าสิบมิลลิเมตรค่ะ ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะคะ นี่ฝาท้ายเป็นแบบนี้เลย กระบะท้ายลึกกว้างขึ้นนะคะ ตัวชาร์จไฟมาให้ครบเลยนะคะ สามารถปิดฝาท้ายแบบมือเดียวได้เลย นี่เบาๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูภายในของตัวรถกันค่ะ ด้านหลังนะคะของห้องโดยสารหลังคาจะเป็นสีดำนะคะ แผงข้างเป็นดำหมดเลยนะคะ สีดำ หุ้มด้วยหนังเดินตะเข็บด้ายสีส้มนะคะ แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีช่องแอร์ลูกค้าปรับได้ ยู เอส บี Type C มาให้ครบเลยนะคะ ด้านหลังก็มีที่นั่งรองศีรษะสามตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็ เท้าเนี่ยสามารถสอดใต้ที่นั่งได้นะคะ ก็เข่าจะไม่ชันนะคะ เบาะก็หนาเลยนะคะ รองรับกับสรีระเราได้ดีมากๆค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าของตัวรถกันต่อค่ะ คนขับนะคะก็จะได้ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะ ได้คู่หน้าเลย Wildtrak ทุกรุ่นจะได้เบาะปรับไฟฟ้าปรับ แปด ทิศทางนะคะ ตัวแรกจะเป็นปรับเดินหน้าถอยหลังพนักเอนนะคะ ก็ดันหลังมาครบเลยนะคะ เบาะหนังสีดำเดินตะเข็บได้ด้วยสีส้มแบบนี้พร้อมกับปักโลโก้คำว่า Wildtrak แบบนี้ค่ะ หรูหรามากๆเลยนะคะ ภายใน มีที่เก็บของด้านบนหนึ่งตำแหน่งตรงกลางแล้วก็เกะด้านล่างนะคะ แผงข้างก็เป็นหนังเรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ มือจับย้ายลงมาด้านล่างค่ะ กระจกเป็นแบบ one touch นะคะ กดครั้งเดียวลงเลยนะ กระจกก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ปลดล็อกเติมน้ำมันค่ะ ส่วนไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าออโต้ลูกค้าตั้งได้นะ นี่หมุนมาที่ตัว A แบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าจะติดให้อัตโนมัติเลย ลงอุโมงค์ฟ้ามืดนะคะ ไฟหน้าติดให้ออโต้เลยนะคะ สามารถปรับตัวความสูงต่ำของไฟหน้าได้ด้วยนะคะ ที่วางแก้วน้ำค่ะ ช่องแอร์ตกแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลก็เดินตะเข็บด้ายส้มทั้งหมดเลยนะคะ ตัวรถเป็น Push Start Smart Key ค่ะ เหยียบเบรกกด Start ได้เลยค่ะ วางกุญแจไว้ในรถเท่านั้นเอง พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction ปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงสูงต่ำนะคะ พวงมาลัยด้านขวานะคะ ก็ควบคุมตัวหน้าจอนะคะ พร้อมกับตัวฟังก์ชันรับโทรศัพท์วางสายบนพวงมาลัย หน้าจอนะคะ การขับขี่ก็เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วค่ะ นี่บอกข้อมูลการขับขี่ต่างๆ พร้อมทั้งนะคะ ตัวใหม่เนี่ยเขาสามารถจะบอกในเรื่องของคุณภาพน้ำมันเครื่องยนต์ด้วย ถ้ารถใหม่ป้ายแดงคุณภาพน้ำมันเครื่องก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ ด้านซ้ายของพวงมาลัยค่ะ ก็จะมีตัว Cruise Control Adaptive Cruise Control นะคะ จำกัดความเร็ว Lane Keeping มีบนคำสั่งบนพวงมาลัยทั้งหมด แล้วก็คำสั่งเสียงด้วยนะคะ แล้วก็ปรับในเรื่องของวิทยุหน้าจอนะคะ ก็จะอยู่ในปุ่มคำสั่งบนพวงมาลัยทั้งหมดเลยค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Sync สี่ โฟร์ เอ นะคะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ มาพร้อมกับระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินด้วยนะคะ แอร์ก็แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาเลยนะคะ ด้านล่างจะมีชาร์จไฟไร้สายนะคะ แล้วก็ ยู เอส บี Type C ด้วย หัวเกียร์นะคะ กดเพิ่มและกดบวกลบเกียร์ได้เลยนะคะ แค่เลื่อนมาตำแหน่งเกียร์ M เบรกนะคะ เบรกออโต้โฮนะคะ เบรกไฟฟ้านะคะ เวลาใช้งานนะคะ จะดึงขึ้นแบบนี้คือเราใช้เบรกมือนะคะ กดลงแบบนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกเบรกมือ ก็โหมดขับขี่มีให้ทั้งหมด สี่ โหมดเลยนะคะ กดตรงนี้แล้วก็ดูที่หน้าจอโหมดปกตินะคะ โหมดประหยัดค่ะ ลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่นนะคะ มีทั้งหมด สี่ โหมดเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ระบบ safety ปลอดภัยก็มีมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Airbag นะคะ ก็มีให้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวระบบ safety ปลอดภัยส้มลงไว้ให้รายละเอียดให้นะคะ ท่านใดสนใจอยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า สาม สี่ หก นะคะ ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนคร แต่งรถสวยแต่งรถเท่ต้องส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครนะคะ เดี๋ยวส้มจะทิ้งลิงก์ไลน์นะคะ ไว้ด้านล่างด้วยนะคะ ท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของส้มจี๊ดด้วยนะคะ มีรีวิวรถหล่อๆสวยๆแบบนี้มาให้ดูกันเรื่อยๆเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ